สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปิยพงษ์ทุ่งเย็นนะครับ วันนี้มาเรียนเรื่องแหล่งเรียนรู้และนิทรรศการศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระศิลปะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เครือโรงเรียนมารีวิทย์ เดี๋ยวไปดูหัวข้อย่อยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ศิลปะวัฒนธรรม ศิลปะไทยเป็นส่วนสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานครับ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองกับมนุษย์ โดยมีธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจ ช่างไทยจะมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เพราะว่าจะใช้ความปราณีต งดงาม อ่อนช้อย ศิลปะที่สร้างออกมาจะเน้นประโยชน์ใช้สอย ซึ่งจะสะท้อนนะครับ เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจน งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น คือแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ในท้องถิ่นของเราจะมีวัดเป็นแหล่งที่รวบรวมศิลปะ ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม งานศิลปะในวัดในแต่ละที่อาจจะแตกต่างกัน แต่ยังดำรงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับ ในเมืองใหญ่อาจจะมีพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษางานศิลปะได้เลยครับ วัด ในวัดประกอบด้วยศิลปะหลายประเภทนะครับ มาสเตอร์ยกตัวอย่างก่อน อย่างที่หนึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนัง จิตรกรรมฝาผนังจะนิยมเขียนเป็นหลายสี สีเดียว รวมถึงการปิดทองนะครับ ในภาพเป็นการเขียนบรรยายถึงภาพเกี่ยวกับเทวดา ตัวพระ ตัวนาง เรื่องราวเกี่ยวกับทศชาติของพระพุทธเจ้านะครับ รวมถึงสัตว์ป่าหิมพานต์ ชิ้นที่สองนะครับ ถ้าเข้าไปในวัดเราจะเจอประติมากรรมแบบนี้ที่อยู่ด้านนอกนะครับ รวมถึงตัวอาคารด้วย ประติมากรรม รวมถึงพระพุทธเจ้า รวมถึงพระพุทธรูปทุกอย่างนะครับ ที่เขาปั้นไว้ด้านนอกของวัด เรียกว่าประติมากรรม ส่วนอาคารสถูปเจดีย์จะเรียกว่าสถาปัตยกรรมนะครับ ลายที่สามนะครับ เรียกว่าลายรดน้ำ นิยมเขียนแล้วปิดทองนะครับ ช่างไทยเขียนด้วยความอ่อนช้อย งดงาม ศิลปะไทยมีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยก่อน จนถึงปัจจุบันนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์จะรวมศิลปะรวมไว้ในพิพิธภัณฑสถานนะครับ ในสมัยก่อนศิลปะมีความเจริญรุ่งเรือง แต่ในสมัยนี้ศิลปะบางอย่างหาดูได้ยากนะครับ พิพิธภัณฑ์เลยรวบรวมแหล่งข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ ในภาพมาสเตอร์เพิ่มเรื่องของไดโนเสาร์ อันนี้เป็นโครงกระดูก พิพิธภัณฑ์ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับศิลปะเพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของสินค้า เป็นการประชาสัมพันธ์ได้ ด้านล่างสุดนะครับ เป็นแจกันของบ้านเชียง เป็นศิลปะไทยที่มีมานานแล้วครับผม หอศิลป์ หอศิลป์จะรวบรวมผลงานศิลปะหลายรูปแบบนะครับ วันนี้มาสเตอร์ขออนุญาตยกตัวอย่างศิลปินสองท่านนะครับ ชิ้นที่หนึ่งเป็นของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ figure ของสัตว์และการเขียนสีอะคริลิก ท่านที่สองนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ท่านนี้ก็เก่งเรื่องของสีอะคริลิกเช่นเดียวกันนะครับ สามารถวาดภาพเกี่ยวกับสัตว์ป่าหิมพานต์ที่เราไม่รู้จัก และที่สำคัญนะครับ ศิลปินสองท่านเป็นศิลปินทางภาคเหนืออยู่ในจังหวัดเชียงราย อาจารย์เฉลิมชัยได้สร้างวัดด้วยนะครับ ชื่อวัดร่องขุ่น ถ้านักเรียนได้ไปศึกษา หรือมีโอกาสได้ไปทางภาคเหนือนะครับ เป็นวัดที่เป็นสีขาวทางอุโบสถเลยนะครับ นิทรรศการ นักเรียนทราบไหมครับว่านิทรรศการคืออะไรและมีประโยชน์อย่างไร ขอเฉลยแล้วกันนะครับ นิทรรศการเป็นแหล่งแสดงผลงานสินค้าประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลทั่วไปได้เข้ารับชมนะครับ นิทรรศการส่วนใหญ่เป็นการประชาสัมพันธ์รวมถึงการแสดงอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ เช่น โปรโมทสินค้า งานศิลปะ รวมถึงการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ตัวอย่างการจัดนิทรรศการนะครับ ปัจจุบันนี้การจัดนิทรรศการหรือจัดบูธนิยมทำให้เกิดการดึงดูดนะครับ เพื่อให้ผู้ชมได้มีความสนใจในการเข้ามาชมศิลปะหรือการแสดงสินค้าของตนเองนะครับ ศิลปะสมัยใหม่นี้ในการจัดนิทรรศการจึงมีรูปแบบที่ทันสมัยกว่าสมัยโบราณนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ ภาพซ้ายมือสองภาพ เป็นการจัดแสงไฟที่อบอุ่นนะครับ ด้านขวามือ เป็นการจัดแบบสไตล์หิมะเลยนะครับ ด้านล่างสุดมีน้ำทะเลอยู่ด้านล่างกระจกด้วย ซึ่งทำให้ผู้ชมที่เข้าไปดูนั้นนะครับ เกิดอารมณ์ร่วมกับสถานที่ได้ ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนทราบไหมครับว่าวัดในประเทศไทยมีหลายแห่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่มีวัดแห่งหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยเราเลยนะครับ นั่นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่รู้จักกันในนามของวัดพระแก้ว พระแก้วนะครับทำมาจากมรกตทั้งองค์ ไม่ได้ทำมาจากทองหรือวัสดุอื่นนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกนิยมมาในกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อมาเยี่ยมชมความงดงาม ทั้งตัวอาคารตัวอุโบสถนะครับ รวมถึงความศรัทธาที่มีต่อพระแก้วนะครับ วันนี้มาสเตอร์มีตัวอย่างนะครับของวัดพระแก้วมาให้นักเรียนดูครับผม สองภาพนะครับเป็นวัดพระแก้วทั้งสองรูปเลยแต่ว่าด้านนอกอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นความงดงามของสถานที่นะครับผมนอกตัวอาคารทั้งหมดประดับประดาด้วยไฟที่สวยงามมากนะครับยิ่งเป็นตอนกลางคืนนักเรียนจะเห็นได้ชัดเจนนะครับผม ด้านในอุโบสถจะมีพระแก้วที่ประดิษฐานอยู่นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปเยี่ยมชม ในสถานที่ดังกล่าวนะครับได้ที่กรุงเทพมหานครครับ สรุปความรู้ ทัศนศิลป์ในท้องถิ่นที่นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือวัดนั่นเอง ถึงแม้วัดจะอยู่ห่างกันนะครับแต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์ของไทยก็จะคล้ายกันเหมือนกันนะครับ บางที่อาจจะมีพิพิธภัณฑ์อย่างที่มาสเตอร์บอกนะครับรวมถึงหอศิลป์ที่นักเรียน อยู่ใกล้นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนเข้าไปศึกษาค้นคว้านักเรียนก็จะเจอศิลปะ ศิลปะบางอย่างถ้าเราเข้าไปดูศึกษาด้วยตนเองนะครับเราจะเกิดแรงบันดาลใจ ทำให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานของตนเองได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ